สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณของชั้นป.6 นั่นเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เรียนรู้เรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นะคะสำหรับชั้นป.6 ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องเขียนอัลกอริทึมโดยใช้บัตรคำสั่งนะคะ สอนโดยครูอัจฉริยาทองมาครูยุ้ยนะคะตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการโรงเรียนเทศบาล1วัดละไมนะคะ ก็อาจจะมีนักเรียนหลายๆคนนะคะ สงสัยว่าอัลกอริทึมเนี่ยคืออะไรนะคะคำว่าอัลกอริทึมก็คือเป็นการ เรียงลำดับขั้นตอนการทำงานนั่นเอง ในที่นี้นะคะ ก็จะเป็นการเรียงลำดับขั้นตอนการทำงานโดยใช้บัตรคำสั่งนั่นเอง คราวนี้มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างการใช้บัตรคำสั่งนะคะ มาเขียนเป็นอัลกอริทึมในการเดินทางของแมวไปหาปลานั่นเองนะคะ เราเริ่มต้นตรงนี้ใช่ไหมคะ เริ่มต้นตรงนี้ แล้วก็เดินไปหาปลา อันนี้คือการวาดเส้นทางการเดินของแมวจากจุดเริ่มต้นไปหาปลาโดยที่ไม่ให้ชนกับระเบิดนะคะ ต่อไป สังเกตไหมคะ คำสั่งมีอยู่แค่3คำสั่งก็คือเดินหน้าหันซ้าย หันขวา มีแค่นั้นนะคะ โอเค เดินหน้านะคะคำสั่งแรกก็คือเราเดินหน้า3ก้าวเห็นไหมคะ 1 2 3หันขวา ก็คือหันมาทางขวาแล้วก็เดิน หน้าต่อนะคะ เดินหน้าต่ออีก2ก้าวหันซ้าย เดินหน้าเดินหน้าไปจนถึงเจอกับปลาใช่ไหมคะ แล้วก็จบ โอเค นะคะ อันนี้คือการเขียนตามบัตรคำสั่งนะคะ ต่อไปคราวนี้ในใบงานรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นป.6 นะคะ ระหว่างวันที่ 27 ถึง 30 เดือนกรกฎาคม 2564 เราจะมาทำกันนะคะ ก็ให้นักเรียนพิจารณาภาพนะคะ แล้วก็นำบัตรคำสั่งมาเขียนเป็นอัลกอริทึมการเดินทางของหุ่นยนต์ไปเก็บถ้วยรางวัล โดยมีเงื่อนไขจะต้องเป็นเส้นทางที่สั้นที่สุด นักเรียนก่อนที่นักเรียนจะเขียนนักเรียนลองลากเส้นดูก่อนนะคะ ว่าเส้นไหนที่สั้นที่สุดถ้วยรางวัลอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยจะวงให้ดู ตรงนี้คือหุ่นยนต์ ตรงนี้คือถ้วยรางวัล จะไปเส้นทางไหนนะคะที่สั้นที่สุดเห็นไหมคะ ลองลากเส้นดูเลยนะคะ พอลากเส้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน บัตรคำสั่งก็มีเหมือนเดิมนะคะ ก็คือหันซ้ายหันขวาแล้วก็เดินหน้าแค่นั้นนะคะ ก็พอเรา เดินลากเส้นทางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำมาเขียนเป็นข้อๆนะคะ ว่าเดินหน้า เท่าไหร่เดินหน้าเท่าไหร่หันซ้ายหันขวากี่ครั้งก็แล้วแต่นะคะ ไปตามขั้นตอนเรียงลำดับนะคะ เรียงลำดับจากเริ่มต้นนะคะ ไปจนถึงจบนะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองดู โอเค ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ก็ครูยุ้ยก็ขอฝากนะคะ นักเรียนช่วยกดติดตามช่องนะคะ ครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์นะคะ กด Subscribe นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ครูยุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ